วันนี้จะพาไปเที่ยวพระธาตุหล้าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำแม่น้ำโขง ที่จังหวัดหนองคายครับ ตรงข้ามนครหลวงเวียงจันทน์กัน ท่องเที่ยวสองฝั่งโขงเป็นที่นิยมทั้งสองฝั่งหนองคายและนครหลวงเวียงจันทน์นับวันจะมากยิ่งขึ้น เพราะเราสองฝั่งลาวไทยมีจุดยึดเหนี่ยวทางจิตใจศรัทธาและจุดเชื่อมโยงทางจิตใจที่เหมือนกัน และเหมือนกับว่าเราจะมาเจอกันตรงกลางแม่น้ำโขง เหมือนจุดผ่อนผัน จุดเชื่อมใจที่ทำให้เราใกล้ชิดขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว พระธาตุกลางน้ำหรือที่รู้จักกันในชื่อพระธาตุหล้าหนอง หรือพระธาตุหนองคาย เจดีย์นี้เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่กว่า 700 ปี ก่อนล้มลงสู่แม่น้ำโขง ที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำโขงในตัวเมืองหนองคาย โดยเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 20-22 โดยฐานกว้างประมาณ 17.2 เมตร สูงโดยประมาณ 28.5 เมตร ก่อนพังลงเป็น 3 ตอน แล้วพังลงและลอยไปอยู่ตรงกลางแม่น้ำ เนื่องจากน้ำกัดเซาะตลิ่ง ในช่วงหน้าแล้งระดับน้ำโค้งลดลง จนเผยให้เห็นยอดพระธาตุ ส่งผลให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านนิยมไปกราบไหว้สักการะ ขอพรและล่องเรือชมอย่างใกล้ชิด จากไทยนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถเช่าเรือจากริมน้ำล่องไปยังเจดีย์มีค่าบริการประมาณ 200 บาทต่อรอบ โดยแบ่งกันเป็นกลุ่มเล็กๆ จากฝั่งลาว นักท่องเที่ยวสามารถเช่าเรือหรือเหมาลำ หรือใช้บริการเรือไปรอบๆ จากร้านอาหารลีลาวดี ตรงข้ามจังหวัดหนองคาย ล่องไปยังเจดีย์ได้มีค่าบริการประมาณ 200,000 กีบต่อรอบ โดยแบ่งกันเป็นกลุ่มเล็กๆ และจะเห็นว่าจะมีคนมารอคิวนั่งเรือไปไหว้พระธาตุกลางน้ำอยู่ตลอดวัน เมื่อสายน้ำโขงไม่ใช่เส้นแบ่ง แต่เป็นสายใยที่เชื่อมโยงผู้คนสองฝั่งไว้ด้วยกัน จังหวัดหนองคาย เมืองชายแดนที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมอีสานลาว วิถีชีวิตเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ นครหลวงเวียงจันทน์ไม่ได้เป็นแค่เมืองหลวงของลาว แต่คือหัวใจของวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงที่ผสมผสานความเป็นลาวดั้งเดิม กับความร่วมสมัยได้อย่างกลมกลืน ทั้งสองฝั่งมีภาษาเดียวกัน ยิ้มแบบเดียวกัน และรสชาติที่คุ้นเคยเกินบรรยาย กิจกรรมล่องเรือสองฝั่งโขงจึงไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวชมธรรมชาติ แต่คือการเรียนรู้หัวใจของผู้คน มาร่วมกันค้นพบความงดงามที่ไหลไปพร้อมกับสายน้ำในเส้นทางแห่งมิตรภาพลาวและไทยบนแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงไม่ได้แค่ไหลผ่านเมือง แต่ไหลผ่านหัวใจของเราสองประเทศ ลาวและไทย
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ชาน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 า โอ้